นักเรียน เป็นยังไงบ้าง ไม่เจอคุณครูหลายวันนะคะคิดถึงกันไหม เดี๋ยวเรามาดูนะคะในวันนี้นะคะคุณครูจะ มาแบ่งปันนักเรียนนะคะในวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย เขาใช้หลักฐานอะไรบ้าง นะในการมายืนยันเพราะในการศึกษาประวัติศาสตร์หรือการเรียนเรื่องประวัติศาสตร์นี้นะคะเราจะมาพูดลอยๆไม่ได้นะคะนักเรียนพูดลอยๆโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาใช้หลักฐานอะไรบ้างไปแบบรวดรัดตัดตอนเร็วๆเลยนะคะอ่ะหลักฐานคืออะไรหลักฐานก็คือสิ่งที่บ่งบอกว่าในสมัยก่อนมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์นี้หรือว่าเคยมีคนอยู่ตรงนี้เราก็ใช้หลักฐาน นะใช้สิ่งที่มันหลงเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะเป็นรูปภาพหรือเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะคะเอามายืนยันว่าตรงนี้นะในสมัยก่อนในยุคก่อนเคยมีคนอยู่มี คนที่ศึกษาหรือว่ามีคนที่ใช้ชีวิตอยู่ณตรงนี้นะคะอ่ะ ลักษณะของหลักฐานอันแรกเลยอันนี้เป็นหลักฐานที่ก็มีการเขียนบันทึกมีลักษณะเป็นหนังสือนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งของ ไม่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือแต่ว่ามีรูปเคารพยังหลงเหลืออยู่มาถึงยุคเราเราก็สามารถที่จะศึกษาสิ่งเหล่านี้ได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะหม้อแหกแตกไหในยุคก่อนเราพอเห็นภาพนี้ปุ๊บเราก็จะอ๋อเขาอยู่กันอย่างนี้นี่เองลักษณะลวดลายเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นสถานที่นะคะวัดวาอารามที่ยังหลงเหลืออยู่เราก็จะเห็นภาพสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นหลักฐาน ในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้ทั้งสิ้นนะคะนักเรียน เราต้องการอะไรจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราต้องการสิ่งสำคัญเลยนะคะสิ่งสำคัญที่เราต้องการก็คือ นี่นะข้อเท็จจริงที่ มันปรากฏอยู่ในหลักฐานนะคะ เมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วเราก็จะเอามาตีความได้นะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วตรวจสอบความถูกต้องสรุปออกมาให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจากหลักฐานว่าเรานำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างทีนี้มาดูนะคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาแบ่ง เป็นกี่อย่างแบ่งโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะ อันแรกเลยแบ่งตามลักษณะ คำว่าลักษณะก็คืออะไรก็คือลักษณะของการบันทึกอันแรกเลยนะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคำว่าลายลักษณ์อักษรแปลว่าอะไรลายลักษณ์อักษรก็แปลว่าหลักฐานที่มีการเขียนเป็นตัวหนังสือ นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชุมชนใดอาณาจักรใดมีการเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นตัวหนังสือนะคะแสดงว่าอาณาจักรนั้นอยู่ในสมัยประวัติศาสตร์ เพราะอะไรเพราะในการแบ่งว่าเป็นสมัยประวัติศาสตร์หรือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้นเราใช้ตัวหนังสือเป็นเกณฑ์ในการแบ่งอันนี้ครูออกข้อสอบด้วยนะคะอ่ะทีนี้ถามว่าคุณครูคะแล้วไอ้ตัวหนังสือที่เขาเขียนมาเนี่ย พวกหนูอ่านไม่ออกค่ะเราอ่านไม่ออกเราไม่รู้เรื่องว่าเขียนภาษาอะไรไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นตัวหนังสือเราก็จัดว่าหลักฐานนั้นเป็นประเภทลายลักษณ์อักษรอย่างเช่นหนังสือพงศาวดารต่างๆนะคะ หลักฐานชิ้นนี้เราก็เรียกว่าสมุดข่อยสมุดพับในสมัยก่อนยังไม่มีเป็นเล่มแบบเหมือนพวกเราในปัจจุบันนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วตรงกันข้ามก็คือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือไม่ได้มีการเขียนเป็นตัวหนังสือมันอาจจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้เป็นสถานที่อย่างตัวอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์ตกแต่งเครื่องประดับนะอันนี้ก็เป็นสถานที่พระปรางสามยอดที่ลพบุรีอันนี้จัดได้ว่าเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร มีข้อสังเกตถ้านักเรียนเจอในข้อสอบนักเรียนจำเลยถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือจัดอยู่ในลายลักษณ์อักษรถ้าไม่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรอันนี้คือแบ่งตามลักษณะนะคะต่อไปมันมีอีกประเภทนะคะอีกประเภทหนึ่งที่มีการจำแนกตามความสำคัญคำว่าความสำคัญก็คืออะไรสำคัญมากสำคัญน้อยแล้วหลักฐานอะไรที่มันมีความสำคัญมากสำคัญน้อยเราไปดูนะคะ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานประถมภูมิ หลักฐานชั้นต้นคืออะไรคือหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นเกิดร่วมสมัยนะคะเกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นอย่างเช่นอันนี้เป็นพระปรางเป็นวัดวาอันนี้เป็นศิลาจารึกของในยุคนั้นสมัยนั้นอันนี้เรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะส่วนมันจะเป็นตัวหนังสือหรือเป็นสิ่งของสถานที่ก็แล้วแต่นะสมมุติว่าคุณครูพานักเรียนไปขุดวัตถุโบราณแล้วไปเจอโครงกระดูกไปเจอ กำไลที่เขาใช้ในการประดับตกแต่งร่างกาย อันนั้นอ่ะคือหลักฐานชั้นต้นเพราะมันอยู่เกิดในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะต่อมา หลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานที่เขาสร้างขึ้นทีหลัง นะคะไม่ได้เกิดในยุคนั้นสมัยนั้นสร้างขึ้นทีหลังยกตัวอย่างเช่น คุณครูสอนประวัติศาสตร์นักเรียนคุณครูเอาหนังสือประวัติศาสตร์มาสอนหนังสือประวัติศาสตร์มันเขียนเป็นตัวหนังสือก็จริงแต่มันเป็นหลักฐานที่มันเขียนขึ้นมาทีหลังเพราะฉะนั้น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ม.1 ที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนเป็นหลักฐานชั้นรองไม่ใช่หลักฐานชั้นต้นนะคะเพราะฉะนั้นความสำคัญของหลักฐานชั้นต้นกับชั้นรองก็จะมีความต่างกันนะหลักฐานชั้นต้นจะมีความสำคัญมากกว่าเพราะว่ามันเกิดในยุคนั้นสมัยนั้นร่วมสมัยเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือหลักฐานชั้นต้นก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะคะสรุปสั้นๆนะ การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะอันแรกคือแบ่งตามลักษณะว่าเป็นตัวหนังสือหรือไม่เป็นนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอันที่สองก็คือแบ่งตามความสำคัญของหลักฐานก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะอ่ะ ดูนะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้นะคะ มีอะไรบ้างมีจารึกมีตำนานพงศาวดารจดหมายเหตุงานเขียนทางประวัติศาสตร์นะจารึกก็คือการเขียนลงในแท่งหินหรือแผ่นหินหรือแผ่นเหล็กนะคะ ตำนานก็คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาอาจจะมีอภินิหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาให้เรื่องราวน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แต่ว่านักเรียนต้องสังเกตนะคะว่าถึงแม้ว่าตำนานจะมีการบันทึกเป็นตัวหนังสือเอาไว้นะแต่ตำนานมันก็คือเรื่องเล่านะคะมันคือเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นมันมีความเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือในการที่จะมาอ้างอิงทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดถ้าเป็นไปได้นะคะในการศึกษาประวัติศาสตร์นักเรียนไม่ต้องเอาตำนานมาอ้างอิงนะคะไม่ต้องเอามาอ้างอิงแต่สิ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในบรรดาเอกสารก็คือพงศาวดารนะคะพงศาวดารเพราะว่าอะไรเพราะว่าพงศาวดารเนี่ยเป็นเอกสารที่บันทึกเรื่องราวต่างๆโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของอาณาจักรของพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะจะไม่ได้บันทึกชื่อบุคคลทั่วไปอย่างเช่นชื่อเราก็จะไม่ถูกบันทึกในพงศาวดารเพราะเราไม่ใช่กษัตริย์เพราะเราไม่ใช่บุคคลสำคัญระดับประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของลายลักษณ์อักษรนะคะ นี่นะหน้าตาจารึกเป็นอย่างนี้นะคะอ่านออกไหมไม่ออกไม่ต้องสนใจนะคะเราก็บอกว่านี่ ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญไม่มีความรู้นี่นะตำนานบอกเล่ากันมาภายหลังแต่งเติมเข้าไปให้มันมีความน่าสนใจว่ากันไปอันนี้พงศาวดารบันทึกเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์อาณาจักรต่างๆจดหมายเหตุส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเป็นคนต่างชาติเขียนเพราะอะไร จดหมายเหตุเนี่ยเขาจะบันทึกเรื่องราวที่จะค่อนข้างละเอียดนะคะเพราะว่าอะไรเขาจะบอกวันเวลาบอกอะไรเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเขียนเอาคนไทยทำไมไม่เขียนล่ะคะคนไทยชอบพูดคนไทยไม่ชอบเขียนนะคะชอบเล่ากันไปและอีกอย่างนึงก็คือคนไทยในสมัยก่อนคนที่ได้รับการศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยส่วนใหญ่จะเป็นแค่ผู้ชายเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ เวลาที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆคนไทยก็เลยไม่ค่อยมีเอกสารเหล่านี้นะคะเอกสารการปกครองมีจดหมายมีอะไรต่างๆแจ้งออกมาใบบอกก็คือจดหมายแจ้งนะคะเกี่ยวกับราชการต่างๆในสมัยก่อนเขาเรียกว่าใบบอกนะ งานเขียนทางประวัติศาสตร์อันนี้เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะส่วนใหญ่จะเขียนขึ้นมาทีหลังนะคะ เรื่องราวต่างๆครูให้นักเรียนไปเขียนมาก็เป็นหลักฐานได้ ยกตัวอย่างนะคะหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมีหลักฐานทางโบราณคดีนะคะวัดวาอารามต่างๆนักเรียนไปเที่ยวเมืองเก่าเมืองโบราณนะคะคำว่าหลักฐานทางศิลปกรรมก็คือไอ้ที่เขาปั้นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะพวกนี้ก็ใช่หมดเลยนะ หลักฐานทางดนตรีคำบอกเล่าโสตทัศน์โสตทัศน์คืออะไรก็คือภาพถ่ายฟิล์มสไลด์แถบบันทึกเสียงหรือเทปหรือคาสเซ็ตพวกเราไม่รู้จักละในยุคพวกเราเจอแต่แผ่นซีดีนะคะเพราะฉะนั้นโสตทัศน์ตรงนี้เราก็เพิ่มคำว่าแผ่นซีดีเข้าไปได้นะคะให้มันเข้ากับยุคสมัยของเรานะ นี่ หลักฐานทางโบราณคดี มีเอาไว้ให้ดูนะคะวัดวาอารามต่างๆเยอะแยะมากมาย นี่นะ สิ่งก่อสร้างต่างๆการเขียนภาพเขียนตามผนังตามวัดนะคะ อันนี้เรื่องของดนตรีนาฏศิลป์การแสดงโขนละครต่างๆนะคะ คำบอกเล่ามีการพูดบอกต่อๆกันมา อันนี้จารึกนะคะในสมัยสุโขทัยเขียนลงบนแท่นหิน เราสามารถที่จะเอามาอ้างอิงศึกษาได้นะคะ พงศาวดารตำนาน เรื่องเล่าต่างๆนะคะ จดหมายเหตุบันทึกโอ้ บอกเวลาที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะสำหรับจดหมายเหตุนะคะ ภาพถ่ายทางอากาศก็ได้ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูฝากนักเรียนไว้เท่านี้นะคะแล้วถ้าเกิดนักเรียนสนใจหรือว่านักเรียนคุณครูขาหนูไม่เข้าใจค่ะไม่ทัน หนูก็กลับมาทบทวนที่สิ่งที่คุณครูเล่าให้ฟังนี้ได้นะคะ วันนี้นะคะขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังอย่าลืมนะถ้าไม่เข้าใจสงสัยย้อนกลับมาทวนดูหลายๆรอบแล้วก็ เก็บข้อสงสัยเอาไว้หรือทักมาถามคุณครูได้เราจะอธิบายให้ฟังนะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ